เทือกเขามันค่อนข้างใหญ่มากๆอ่ะมันตั้งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าน้ำแข็งมันถล่มอยู่ฝั่งนี้ ส่วนเราพื้นที่คือ 90% นะคะถูกถล่มหมดเลย
Si c'était 50 ans d'utilisation. Hein.
คุณย่าเลียนแบบ วัวค่ะ ถ้าแม่เข้ามานี่ต้องรีบถอยนะคะ
Ah ouais, non mais bon.
ว้าย <laughs> อย่าล้ม ทุกคนดูวิวข้างหลัง <laughs> วิวสวยมากค่ะ วิวบ้านคุณย่านะคะ ก็มี FC นะคะคอมเมนต์มาว่าเป็นห่วง หลังจากได้ดูข่าวภัยพิบัติที่เกิดขึ้นที่สวิตนะคะ ซึ่งภัยพิบัติครั้งนี้มันเป็นภัยพิบัติใหญ่มากๆ แล้วก็ดังไปทั่วโลกเลยค่ะ เอาจริงๆนะ เหตุ ดินสไลด์ ดินถล่ม หิมะถล่มหรืออะไรพวกเนี้ย มันเกิดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะว่าเราอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นเทือกเขาเนาะเพราะฉะนั้นพวกภัยพิบัติอะไรพวกนี้มันจะเกิดขึ้นปกติอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่มากๆ มันเกิดขึ้นรุนแรงกว่าทุกๆปีค่ะ มันก็เลยดังไปทั่วโลกนะคะ ส่วนตัวแม่รู้สึกว่าคนสวิตเขาค่อนข้างมั่นใจในระบบความปลอดภัยของที่นี่ มั่นใจว่ารัฐบาลเนี่ยจะควบคุมสถานการณ์ได้ เขาก็เลยไม่ได้วิตกกังวลหรือกลัวอะไรนะคะ
เรื่องของภัยพิบัติเนี่ยมันไม่มีใครสามารถห้ามให้มันเกิดได้ทางการของสวิตเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีที่รับมือนะคะกับภัยพิบัติที่มันจะเกิดขึ้นในประเทศของเขา
แต่ วิ
เพราะที่นี่เขามักจะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆ เพื่อช่วยในการตรวจสอบและประเมินสภาพภูเขาและอากาศของที่นี่ค่ะ แถมที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ยังมีสัญญาณเตือนภัยที่ติดตั้งไว้แต่ละหมู่บ้านทั่วทั้งสวิตเลยนะคะ
ใน
ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มันรุนแรงถึงขั้นที่จะต้องอพยพสัญญาณเตือนภัยก็จะดังขึ้นประชาชนก็จะรู้ทันทีค่ะว่าจะต้องรีบออกไปจากบริเวณนั้นนะคะเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ประ อย่าง
เจ้าหน้าที่ก็สามารถอพยพทั้งคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงจากพื้นที่ได้ก่อนล่วงหน้าถึง
ออก
10 วันเลยค่ะการนี้มีคุณลุงวัย
แต่เหตุ
64 ปีสูญหายนะคะ ในข่าวบอกว่าคุณลุงน่าจะห่วงบ้านหรือห่วงทรัพย์สินบางอย่างก็เลยแอบเข้าไปในพื้นที่
ทรัพย์
แล้วก็ไม่สามารถออกมาได้ค่ะ ซึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่พบร่างของคุณลุงนะคะ
หมู่บ้าน Blatten เขาอยู่คนละฟากกับเรานะคะ เนี่ยอยู่ฝั่งทางหลังนี่แหละค่ะ ฝั่งหลังไปทางนี้นะคะ อีกฟากหนึ่งเลย เทือกเขามันค่อนข้างใหญ่มากๆอ่ะ มันตั้งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าน้ำแข็งมันถล่มอยู่ฝั่งนี้ ส่วนเราอ่ะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนจังหวัดเดียวกันนะคะ แต่แค่อยู่คนละฟากกันแค่นั้นเอง ธารน้ำแข็งที่ร่วงลงมา มันกินพื้นที่ประมาณ ตีความเสียหายประมาณ 90% เลยนะคะ ณ ตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่นิ่งค่ะ คือยังมีเศษหินเศษดินอะไรเนี่ยร่วงลงมาอยู่ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะกั้นคนนอกไม่ให้เข้า แล้วก็เหมือนเฝ้าระวังนะคะ เฝ้าระวังอยู่ตลอด เพราะว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นมาอีกได้ เจ้าหน้าที่เขาก็ standby ตลอดนะคะ 24 ชั่วโมง ความเสียหายเกิดขึ้นแบบว่าเยอะมากนะคะหมู่บ้านนั้นอะพื้นที่คือ 90% นะคะถูกถล่มหมดเลย แต่บ้านทุกหลังที่นี่มันก็มีประกันนะคะ ประกันอุทกภัย ประกันวาตภัย ประกันแบบว่า อย่างเช่น บ้านเราเนี่ยถ้าเกิดว่าหน้าต่างหรือประตูเสียหายจากภัยธรรมชาติหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถ เคลมได้ หมายถึงว่า Salut พี่คนเล็กแล้วก็ พี่คนโตนะคะอ้าวแวบหายไปไหนอ้าวพี่คนโต ฟาเบียนเนี่ยเป็นพี่คนเล็ก เอเวลินเป็นพี่คนโตวิเวียนเป็นพี่คนกลางนะคะ ถ้าเข้ามารวมกันเนี่ย บางคนจะแยกไม่ออกเลยเพราะหน้าตาเขาจะคล้ายๆกัน คุณย่าค่ะ ตอนนี้เรากำลังบาร์บีคิวนะคะ พี่แกก็ ไปเก็บเชอร์รี่มาจากบ้านพี่วิเวียน แล้วก็จะมาเอาเมล็ดออกค่ะ เด็กๆก็เล่นแบดมินตันอยู่ข้างล่างนะคะ แบดมินตันค่ะ เน็ตก็นั่นแหละ มัดกับรถหญ้าข้างหนึ่งแล้วก็กับสายไฟ ไม่ใช่สายไฟสิ สลิงขึงเสาไฟอะค่ะ ก็ต้อง ใส่ซอสเข้าไปให้ฉ่ำๆจะได้ไม่แห้งค่ะ
Attends, je ferme.
คุณย่าจะเช็คก่อนว่าสุกหรือยังนะคะ
C'est bon. C'est vite cuit ça, hein?
Ouais. C'est combien, maman, le quai pour si on voit c'est cuit ou pas?
Là, normalement, c'est 45 saignants, mais là, il faut. Je vais m'y reprendre, c'est fini, là.
โอเค ย่าบอกว่าสุกแล้วนะคะ
L'hiver, les glaces vanille et
En fait, tu as tout saoulé ta fille, hein?
fruits rouges.
Ça va pas la tête ou quoi?
Qui c'est qui a saoulé cette fille?
Oh, mais elle s'énerve vite.
Ah, j'ai changé les habits. <laughs> Sinon, t'oublies. Hein. Ça, c'est passé tout droit.
อันนี้เป็นเครื่องเอาเม็ดเชอร์รี่ออกนะคะ พี่จะเอาไปทำแยม แล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้ทำพวกไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Qu'est-ce qu'elle a mis du potiron sur le...
บ้าน
Ah.
ที่บ้านเนี่ยเด็กๆจะไม่ค่อยชอบกินเชอร์รี่แช่แข็ง จะชอบแบบว่ากินสดมากกว่า
La courge.
แม่เคยเอาแช่แล้วก็มาทำของมาทำ ไอศครีมทำอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยกินกันนะคะ
C'est un jeu.
Moi, je joue avec vous.
Mais oui.
Oui.
เอ้ย
C'est un jeu.
Toi t'es perdu hein, tu peux pas
<laughs>
Eh oh, allez.
t'es perdu hein.
Hop, et que ça saute.
Elle a gagné, elle. She win.
Ouais, mais j'ai laissé
Elle tu fais pas
She's the winner.
gagner.
Elle gagne toujours.
เล่นเกมแม่ชนะ
Yeah.
J'ai laissé gagner.
<laughs> T'as essayé de
Tu parles, t'as laissé gagner.
Non, non, il laisse pas jamais.
Non, lui, il a
J'ai acheté aujourd'hui ça. Hein.
Ben, il aura comme si c'était 50 ans d'utilisation.
Voilà.
Hein. <laughs> Mais non, ça va.
Allez.
Le but, c'est de l'utiliser, non?
อย่าเรียกไป เล่นเกมค่ะ
Bah oui.
C'est pas pour faire joli dans un buffet.
Bah j'ai acheté exprès aujourd'hui.
ว่าจะช่วยพี่นะ
Ah ouais?
Oui.
Moi, je peux faire que un.
Non, c'est pas possible.
Et toi, tu peux faire combien?
Tu peux encore.
Ça, il dit toujours qu'il peut faire que un, mais c'est pas vrai.
Je peux encore dire le
Je suis j'ai pas envie de commencer alors oui, je peux faire quoi?
Six นะ
C'est juste que t'as du bleu et du orange.
รอบแรก ที่เล่นแม่ ชนะ
Et c'est juste que t'as du bleu, du orange, des étoiles et des croix.
คุณย่าชนะ พี่คนโตแล้วก็ชนะพ่อมาพี่พอดไม่ยอม
Pas
ปล่อยแม่
À
possible, ça.
ชนะคือแบบ
part ça, il a pas triché.
แข่งกันสู้
<laughs>
T'as pas triché, c'est juste
กัน หวุดหวิดมากอะ
Moi, j'en veux bien une aussi, Agnada. Elle va chercher une bière.
คะแนนแพ้แม่ไป 10 แต้มอะ
Oui, s'il te plaît, chérie.
J'ai vu que t'avais un carré orange, parce que tu viens de le faire tomber.
ประมาณ ฉิวเฉียด มาก
Un verre comme ça?
J'adore.
Pourquoi ça, le haut, ça fait un petit verre?
Un verre comme ça, là.
Oui.
Mais c'est pas grave, Agnada.
Là,
Oui, mais fais pas ça.
le bas, il s'est enlevé.
Ouais. C'est pas grave, chouchou. Bah, ça arrive.
Merci beaucoup. ทำแก้วหล่นแตกรีบมาบอกคุณย่าค่ะ
Alors, je peux faire ça. Si je fais ça, ça fait 1,
Mais des fois il est
2,
Ouh, attention.
1, 2, 1,
Non, il est pas fait
Des fois, il y en a
2, 3, 4,
là.
qui tombent.
5. Il est au
Au four?
On est venu pour manger la grillade à midi, il est bientôt <laughs> 4 heures l'après-midi.
four à température qu'il faut pour que 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 7,
Pour faire des points.
6, 9. 9 et 7.
16.
Non.
Non, ah non, ah non, ah non, excuse-moi alors.
9 et oui, 16.
<laughs> La confiance règne. <laughs> Putain.
Le panier.
Là,
Mais quoi, tu te plains, c'est bon?
c'est qui?
Chaud, hein?
C'est chaud, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Là, c'est qui?
Ça, t'as mis celui-là aussi.
Oui.
Ouais.
Alors, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Je
24.
sais plus combien ça fait.
Tu voulais que je mette de l'autre côté? Non. 13, 14, 15, 16.
13, 14, 15, 16.
Trois cartes.
Oh, maman, bravo.
16, 7 et 6, 13, hein. 13.
Ah mais c'est juste ce que je voulais faire.
43.
Trois cartes.
3, oui, 3 cartes, ma chérie.
Ah.
Un,
1, bien.
Attention, R, hein, ça gicle.
Non, ça va très bien.
deux.
2, bien.
Ça va?
Au prochain tour, je vais te piocher.
แล้วกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยว ขึ้นไปบ้านเช่าพี่ข้างบนค่ะ จะไปดูอะไรก็ไม่รู้มันพังนะคะ ช่างมาแล้วก็จัดการบ้านทั้งสองหลังค่ะ บ้านแม่ก็ติดตั้งตู้แช่แข็งเรียบร้อยแล้ว What broken นะ
The water.
Water น้ำร้อน
Hot water.
หม้อน้ำร้อนนะคะ ขี้วัวเต็มเลยค่ะ ต้องเดินดีๆนะคะ อันนี้เป็นบ้านเช่าที่พี่สาวมาเช่าไว้ใกล้แม่นะคะ มาเฉพาะหน้าร้อนค่ะ เอาไว้มาพักร้อนพักผ่อน เพราะว่าบ้านแม่เนี่ยถ้ามากันเยอะๆลูกหลานมาทั้งหมดเนี่ยที่นอนไม่พอนะคะ พี่ก็เลยแบบเช่าบ้านหลังนี้ค่ะ ดูกระดุมทองข้างบนนู้นเหลืองๆเต็มหมดเลยนะคะ ทั้งหมดเลยนั่นน่ะเป็นดอกกระดุมทอง ปีนี้ดอกใหญ่สวยมาก นี่คือดอกกระดุมทองที่แม่แอว่านะ ตอนเย็นเขาจะตูมค่ะ แล้วถ้ามีแดดเนี่ยเขาจะบาน นี่วิวฝั่งบ้านคุณย่านะคะ บ้านคุณย่าอยู่ตรงนี้ เดินมาหากันได้ค่ะ
On a déjà fait un petit bout.
C'est grave, docteur.
J'arrive tout en haut.
คุณย่าเลียนแบบ
Eh ouais, c'est bien quoi fait joli aujourd'hui.
วัว ค่ะ
Regarde, on peut plus descendre.
Maman.
C'est fini, on peut plus descendre. Hein.
Pourquoi?
Parce qu'elle nous attaque, hein.
Quoi, j'attends. Ah, mais arrête alors!
Ça comment le sapin, non? C'est le sapin.
Oui, bourgeon de sapin, ouais.
Bouchon sapin.
Là, hein.
Pourquoi?
Pourquoi il attaque, non?
Ah oui. Ah non, non, je descends pas là, moi.
Ah non, il faut attendre qu'elle parte.
J'oublie. Moi, je descends pas, je passe là-bas derrière.
Je vais faire pareil.
Mais elle, elle les appelle.
Non, il est pas méchant quand même.
Qui les appelle?
Ta maman.
Maman.
Ah.
Non, il est gentil quand même, le vache. Ou bien. Viens ici. Viens ici. <laughs> Aïe, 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 aïe. เขาจับหน่อยเขาจับหน่อยเขาจับหน่อย โอ้ยมาทั้งหมดเลยอ่ะ แม่เขาก็มาด้วย <laughs> แม่เขามาดูความปลอดภัยให้ลูกๆนะคะ น่ารักมาก น่ารักจังเลย <laughs> โอ้ย โอ้ย โอ้ยลิ้นเขาคมมาก โอ้ยแม่เขาห่วงค่ะ ถ้าแม่เข้ามานี่ต้องรีบถอยนะคะ เดี๋ยวเขาจะขวิดเอาเนาะ แม่เขาน่าจะห่วงลูกๆหรือเปล่า ลูกวัวฝั่งนู้นเขาทำอะไรกันอะ <laughs> อุเซนเฟกลัวล่ะ ไม่กล้าเดินลงฝั่งทางขึ้นมาเพราะว่าวัวค่ะ เราต้องข้ามฝั่งนี้ ก็มอง
Comment?
Vas-y. Ah ouais, non mais bon. <laughs> Elle a fait comme moi.
C'est facile.
Ma mère, elle est folle.
Pourquoi? เป็นอะไรอะ โอ้ย พ่อมัดเนี่ยได้ความกวนมาจากคุณยายนี่แหละ
Ah mais non, pas.
Regardez ça comme c'est beau. Vous savez comme il est beau le chalet?
Ah bah, c'est magnifique, ouais.
Non, franchement.
Ah ouais, bah, il fait bien bosser.
Oui.
ผักเปรี้ยว นี่ผักเปรี้ยวยังหาได้อยู่ ผักเปรี้ยวบ้านคุณย่ายังไม่แก่นะคะ
Mais ça va. Eh, c'est toi qui as réglé la hauteur, maman. Je t'ai demandé si ça allait. T'as dit oui, oui, c'est bon.
โอ๊ย <laughs> อย่าล้ม อย่าล้มแล้วหนึ่ง <laughs> ก้นจำเบา
Mais non.
C'est pas mal, ah non, mais comment ça va?
Oh, mais t'as eu les godasses, t'es là.
Des chaussures comme ça pour marcher dans la campagne.
Après, tu fermes, là.
Non, non, je sais pas, moi.
Il n'y a pas, il y a rien dessus.
Je sais pas.
Rappelez quand on jouait, hein.
Glisse pas, ma maman l'a glissé, là.
Où mais il y a caillou, hein. <laughs> น่ารักเนาะ ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย ขนเขานุ่มมากเลยอะทุกคน คือนุ่มเหมือนน้องหมา น้องน้อยอยู่ข้างบนนู่นนะคะนู่นอะที่เราวิ่งลงมาฝั่งนู้น สองตัวนั้นวิ่งไปหาแม่ฝั่งนู้น อ๋อเห็นเด็กๆเล่นเหรอ เห็นเด็กๆเล่นเหรอคะ คือเขาวัวน้องวัวเขามองไปเห็นไปหาเด็กๆอะ เด็กๆวิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แม่จะลองเก็บผักเปรี้ยวดูว่าเขาจะกินไหมนะคะ เอาไหมอะ กินไหมลูก อุ้ย ชอบผักเปรี้ยวเหรอ กินผักเปรี้ยวเฉยเลย เอาผักเปรี้ยวไปให้น้องก่อนค่ะ ให้เบเบ้ น้องน่ารักจังเลยอ่ะวัวสีขาว อ้วนมากเลยนะคะ <laughs>
Vous mangez? Attends, je te donne.
โอ้โห รอกันเป็นคิวเลยเนี่ย รอคิวกันเป็นแถวเลย เขากลัวลูก เอ็มมาต้องไม่สั่นค่ะ ยื่นให้เฉยๆ
Bon, tu viens, on continue à jouer au jeu. Viens, vole. C'est tombé. Non, il a plus. Non.
<laughs> น้องจะกินเสื้อแม่หรือเปล่าเนี่ย แต่เขาไม่ดุนะคะ แบบน่ารักมากเลย ขอจับหน่อย โอ๊ย อย่ากินเสื้อสิลูก อย่า อ้าว น้ำลายยืดเต็มเสื้อเลย เขาน่าจะชอบเล่นกับคนนะคะ